มา มา เอาดิ ที พี ดิ ที พี เรียบร้อยครับ โอเค หวานเจี๊ยบอีกแล้ววันศุกร์นะครับ ที พี เรียบร้อยนะครับ นะครับ อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ เอายังไงนะครับ อ่า อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายนะ มา นะครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ ได้เวลาตื่นเต้นอีกแล้วสินะครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ อ้าว ต่อไปนี้นะครับ เป็นการประกาศตัวเลขข่าว พี พี ไอ นะครับ ของ ยู เอส นะครับ หรือว่าสหรัฐนะครับ เตรียมนับถอยหลังนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาไง เอานิ่ง เอ้ย อะไรวะ ค้างหรืออะไรเนี่ย เอ้ย ทุบ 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 ทุบนะครับ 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 เอายังไงครับ ถึงรับถึง สองพันไหม ถึง สองพันไหม นะครับ ถึง สองพันไหม นะครับ ผมเอา B ออกก่อนแล้ว เอา B ออกแล้ว ไม่ติด เอา B ออกแล้ว เอา B ออกแล้วนะครับ ไม่ถึง สองพัน ด้วยนะครับ ไม่ถึง สองพัน ด้วยนะครับ ทุบแล้วนะครับ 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 อ่า ทุบแล้วนะครับ B ดีไหมนะ B ดีไหมนะ หลุด สองพัน ข่าวออกอะไร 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 ดูข่าวด้วย ข่าวออกอะไร ข่าวออกอะไร นะครับ เขียวหรือแดงหรืออะไรนะครับ เขียวหรือแดงหรืออะไรนะครับ แหม ไม่บินตวัด เขียวหรือแดงหรืออะไรนะครับ อ่ะ ผมแบ่งปิดนะ ผมแบ่งปิดนะครับ แบ่งปิดไม้ B ไปก่อนนะครับ แบ่งปิดไปแล้วครึ่งหนึ่ง แบ่งปิดไปแล้วนะครับ แบ่งปิดไปแล้วนะครับ กดไปก่อนค่อยแก้ กดไปก่อนค่อยแก้นะครับ กดไปก่อนค่อยแก้ ตามสไตล์นะครับ นั่นเนี่ยนะครับ กดไปก่อนค่อยแก้นะครับ อ่า โดนลากแล้วนะครับ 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 สลับไม้เล่นก่อนนะครับ สลับไม้เล่นนะครับ ไปรอนู่นเลยนะ โซนที่ผมบอกนะครับ หนึ่งเก้าเก้าแปดแปดสาม นะครับ หนึ่งเก้าเก้าแปดแปดสาม สลับไม้เล่นก่อนนะครับ ไปรอโซนที่บอกนะ นะครับ อันนี้ผมกดไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยแก้นะครับ แต่เราบีต่ำกว่า สองพัน ไม่เป็นไรหรอกนะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าสามแปดห้า หนึ่งเก้าเก้าสามแปดห้า หนึ่งเก้าเก้าสามจุดแปดห้า <laughs> อ่าดันขึ้นไปแล้วนะครับ เอช วัน ดันขึ้นไปแล้ว เอช วัน ดันขึ้นไปแล้วยังไงยังไง ที พี ไหม ที พี ไหม เอช วัน ดึงไปแล้ว ที พี นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวครับ นิดเดียวโหนิดเดียว ที พี ครับตอนนี้ เอช วัน ดึงไฟกลับเป็นกระสือไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ถึงจุด ที พี นะครับ รอรอก่อนนะครับ แหมไม่ถึง ที พี สักทีนะครับวันนี้วันศุกร์แห่งชาติจริงๆนะครับ เห็นไหม รับทะลุหมดไปไปแล้วไปแล้ว ที พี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  นิดเดียวเนี่ยแม่งติดไฟเทียนะฮะเอ้ยเห็นไหมผมบอกแล้วอยู่อยู่สูงกว่าไฟแม่งมีโอกาสไม่โดนเอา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  เฮดวันเฮดวันเป็นยังไงยังไงดูดิมันติดไฟเนี่ยเห็นไหมแม่งเอ้ยเนี่ยผมบอกแล้วมันติดไฟเนี่ย กราฟจะวิ่งมาหาไฟเทียนเสมอแต่มันติดไฟเห็นไหม นะครับเห็นไหมคุณดูได้เลยเนี่ยแต่ไฟเนี่ยพังแน่เดี๋ยวไฟนี้ก็แตกไฟแตกทีพีทีพีเฮ้ยไอ้เหี้ยจุดเดียวจุดเดียวโอ้โหจุดเดียวเองมาแล้วมาแล้ว โอ้โหอะไรวะทีพีทีพี เอ้ยอะไรวะ นิดเดียวครับนิดเดียวโอ้โหเอ้ย มามามา มาเอาดิทีพีดิทีพีเรียบร้อยครับโอเค หวานเจี๊ยบอีกแล้ววันศุกร์นะครับทีพีเรียบร้อยนะครับ โอ้โห นะครับ เออเกือบจะเป็นลมนะครับทีพีเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะ รอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ มี